สวัสดีครับ วันนี้ เราก็มาอยู่ที่ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ที่น้ำตก เขื่อนสียัดนะครับ ก็ มาพักผ่อนครับวันหยุดนะครับ ไปครับไปชมกันเลยครับ ครับน้ำตกเขื่อนสียัดนะครับ นะ นี่ครับโอ้โห เด็กๆกำลังสนุกเลยนะครับ ไปทางไหนกันเนาะเด็กๆ นี่ครับบรรยากาศน้ำตกเขื่อนสียัดนะครับ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับถ้า พี่ๆน้องๆว่างก็มาเที่ยวได้นะครับ โอ้บรรยากาศสุดๆเลยครับสุดฟินครับบรรยากาศสุดฟินเลยครับ มาสัมผัสกันได้เลยนะครับ ป้าดเลยครับ <laughs>
ไปแล้วอ่ะ
ครับได้เวลาลงเล่นน้ำแล้วครับตอนนี้ครับ ไปครับ
ยาเอ๋เด็ก
ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว โอ้ เย็น
ๆเออ
<laughs> เย็น เย็นจับเลย
เฮ้ยน้ำมันแรงขึ้นเว้ย
เออ
น้ำมันแรงขึ้นนะน้องนุ๊ก
มาแล้วร้อนนี่โอ้ลงเล่นน้ำเย็น ยังเย็นอยู่ <laughs> เนี่ยนั่งเนี่ยลูกในร่มดีเนี่ยมีร่ม
เออนั่งเฉยๆนั่ง
เออนั่งเฉยๆนั่งแช่น้ำเฉย เย็นสบาย
โอ้ให้นกมันไปนั่งเฝ้าของ พวกมันเดินตรง
เออ ครับวันนี้ครับดำน้ำถ่ายกันเลยนะครับวันนี้ ถ่ายบนผิวน้ำเลยนะครับ
จริงๆอะมาครั้งก่อนนะอยู่ตรงนู้นอ่ะไม่ค่อยอยากเอาน้ำลูบหน้าเลย
เออ
คือเหมือนว่า มันเป็นแอ่งแล้วปลามันตายมันก็วนอยู่งั้นอ่ะเออ
โอ้ เออ อย่างนี้มันโล่งกว่านะ
เอออย่างนี้มันโล่งกว่านะเนี่ย
เออ เจือจางหมดแล้ว
หอมเลยจากวันนั้นโอ้โหแบบน้ำเหม็น
<laughs> เจือจางไปแล้ว
เออ
เออมาถึงนี่ คล้ายๆแบบแอ่งใหญ่ไปๆเจือจางหมดแล้ว
เออ
โอ้น้ำแรงมากนะครับวันนี้
โอ้ยทีมน้ำแรงลูก แล้วจะไปขึ้น
ยอดครับ
<laughs> แบบพี่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่
<laughs> โอ้ น้ำแรงนะเนี่ย
เออ
ตัวตะปิวเนี่ย
แรงขึ้นอ่ะ
นารินนะลูกคอตะปิวเลยเนี่ย
ไม่นะ
เอาจริงๆตะปิวเลยเนี่ย น้ำแรงมากเลยเห็นไหมเนี่ย นี่มาออกมาทางนี้นี่ออกมาทางนี้เนี่ยไม่เชื่อออกมาทางนี้นี่ออกมานิดนึงนี่นิดเดียวเออออกมานิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยน้ำแรงเลย
นั่นแหละ แรง แรงน้ำแรงอยู่ว่าไม่แรง
อ้าวยังไง
โอ้เย็นเย็นน้ำเย็นครับแรงสดชื่นครับ
เออ
บรรยากาศ พักผ่อนมันหยุดนะครับ ดีมากครับ ต้นไม้ธรรมชาติน้ำตกครับ
เออ มันต้นบังหนูไง อ่ะลองเปิดให้ดิเปิดเลยดิ
<laughs> แรง
โอ้โดนแล้วแรงไปแล้วแรงไปแล้ว
แรงโอ้โห แรงนั่งมาอยู่เนี่ย เนี่ยขายันไว้เนี่ยเห็นป่ะขายันไว้นี่ แรงเนี่ยขายันไว้อยู่ไม่อยู่มันปลิวไปนู่นแล้ว
เออกุญแจอยู่ในกระเป๋าอะลูก
ครับวันนี้ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ
ลองปล่อยไปหาลุงนกไม่ได้ ลองปล่อยไป
สวัสดีคร
หาลุงัตั้มดิหาลุงตั้มดิ
บ เออ
เฮ้ยไปไต่แล้วนะหนูน้องหนู
บ๊ายบายครับ ฝากผลงานด้วยครับสวัสดีครับ
ไปไต่ลูก เนี่ยเนี่ย